จ๊ะเอ๋ ไม่จี นอนข้างล่างนะคะ ไม่ไปรับมีข้างบนแล้วค่ะเดี๋ยวนี้ เอ๊ะ ใครเห่าหาวคะ ใครเห่าหาวสวัสดีค่ะแบบนี้ยัง สวัสดีค่ะมี สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวมีไปทำงานนะคะ ก็เลยแบบโอเคทานข้าวเช้าเช้าหน่อยค่ะวันนี้มีเด็กมาป่วนๆด้วย มีเด็กมาป่วนด้วยค่ะ ชื่ออะไรคะ นี่แมวจี๊ดค่ะ เนี่ย แล้วก็มาเล่นกล่องกระดาษเป็นขุยๆเต็มกันไปหมด แมวจี๊ดด้วยใช่ไหมคะ แมวจี๊ด ทำอะไรคะงงงงงอีกแล้ว ฮะทำอะไร แมวจี๊ดมานอนดูพี่จิ๋วหลิวเนาะ เฮ้ย ลูกชายแบบนี้หมดสภาพเหมือนเดิมตั้งแต่เช้า เมื่อคืนหายไปอีกแล้ว กลับเข้ามาตอนเช้าพร้อมอัฐกิจเขาไปตามมานะคะ อยู่ที่โรงจอดรถไม่ยอมอยู่ในบ้าน เนี่ย แล้วก็มานอนหมดสภาพอยู่อย่างนี้คนเรา ใช่ไหมครับ หมดสภาพนะครับ เดี๋ยวมีว่าหมดสภาพหนักอะ สองคนนี้เผลอไม่ได้เลย ไม่ดูหูจุ๊บๆเขาแล้วค่ะ หูแบ็กจีเขาเปียกไปหมดแล้ว เนี่ย ดูจุ๊บๆเขาเปียกไปหมดแล้ว หูเปียกหมดแล้ว แล้วนี่ก็ยอมให้เขาดูด ไม่เข้าใจ พอละค่ะ พอละ ก่อนจะไปคุยงานแวะมาซื้อเสบียงที่เดอะมอลล์บางแคค่ะ
ค่ะ อันนี้ซื้อ8แถม1ใช่ไหมคะ เรียบร้อยค่ะ คุยงานเสร็จเรียบร้อย หายไปทั้งวันเลย มาโผล่อีกทีหนึ่งที่ซีคอนอีกแล้วค่ะ อย่ามาทานข้าว
มีงานสัตว์เบบีกันอยู่เลยเนี่ย ฮะ เดี๋ยวมาทานร้านประจำค่ะ โอกระจูค่ะ มาทานกับน้องในทีมด้วยนะคะ แต่ว่าจะไม่ออกสื่อค่ะ ทานข้าวเสร็จเดี๋ยวแวะมาซื้อของนิดนึงนะคะ นี่ต้องซื้อกล่อง โอ้ยผ้าน่ารักมากเพิ่งเคยซื้อไปนะคะลายนี้ น่ารักอะ อุปกรณ์ทำความสะอาดลดราคา เดี๋ยวถ้านุ่นซื้อตู้ที่จะมาใส่ห้อง baby แล้วนุ่นจะค่อยมาดูพวกกล่อง compartment พวกนี้นะคะ เพราะนุ่นคิดว่า นุ่นจะไม่ซื้อเป็นลิ้นชักอะ กลัวแบบว่าถ้าเป็นลิ้นชักแล้ว เดี๋ยวทำอย่างอื่นไม่ได้ถ้าเกิด baby โตนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะซื้อเป็นตู้คล้ายๆแบบใส่หนังสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เอา ยกเป็นแบบ จะจัดเซตผ้าอ้อมใส่เป็นในนี้แทนนะ อย่าหากล่องที่มันไซส์ที่เราชอบหน่อย แล้วก็จัดเป็นเซตๆไว้ค่ะ วันนี้แบบมาซื้อแฟ้มทิชชู่อะไรนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวลงไปท็อปเปอร์กันค่ะ ซุปเปอร์ซุปเปอร์ มาดู Uniqlo ต่อนะคะ เพราะว่าจะมาดูเสื้อผ้า baby ไว้ใส่ตอนกลางวัน เขาบอกว่าอันนี้มันระบายอากาศดีค่ะ ที่นู่นซื้อมามันจะเป็นแบบแขนขายาว มันจะ หนาไปหน่อยตอนกลางวันค่ะ ผักกาดช่วยถือของให้นะคะ นี่มี ซื้อของไปเป็นแบบของ baby เดี๋ยวลอง เอาลองไปใช้ดูก่อน เป็น newborn ทั้งหมดนะคะ แต่มันไซส์ใหญ่จังเลยอะ newborn ไม่แน่ใจทำไมถึงใหญ่ ซื้อ Uniqlo เสร็จแล้วมาดูของแม่บ้างค่ะ นี่บิวเทียมที่นี่ใหญ่มากเลยอะ ลงมาที่ท็อปส์ด้านล่างค่ะ ไม่ค่อยได้มาท็อปส์สาขานี้เลย หลังจากแบบช้อปปิ้งเต็มรถอีกแล้ว <laughs> ยังไม่ได้ซื้อของ <sighs> ซื้อท็อปเสร็จเรียบร้อยนะคะ มาแวะซื้อโรตีชาชักค่ะ ผักกาดก็อยากกินนะคะ เลยกินด้วยกัน <laughs> กาดสั่งเป็นกล้วยช็อกเนาะ ของนุ่นสั่งเป็นโรตีธรรมดาค่ะ
เขาจะต้องโชว์ลีลาแน่ๆเขาเห็นเราถ่ายรูป
ของที่ไปได้ที่บิวเทียมมาก็คือตัวนี้นะคะ เขาบอกว่าใช้ดี เดี๋ยวจะต้องไปลองใช้ดูนะคะ คือเป็นเพิ่มความชุ่มชื้นค่ะ มีหรือว่าที่จะกินแค่ โรตีอย่างเดียว ก็คือสั่งชาชักด้วย เดี๋ยวจะขอชิมเฉยๆนะ
สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาบ้านแล้วค่ะ อยู่กับพี่จิ๋วริวทั้งวันเลย เก่งมาก เก่งมากค่ะ มีขนของแป๊บนึงนะคะ เก่งจี๊ดจี๊ดกินอร่อยกันยาย
อุ้ย
กินอร่อยมากค่ะ
จมูกเลอะ
ใช่ แบ็กจีชอบกินแล้วจมูกเลอะ บาจีจะกินแบบไม่เลอะ อ้าว ผิดพลาดแล้ว ไม่ผลักน้องค่ะ ใครผลักน้องคะ
อร่อยมากพี่กาบีบไม่ทัน มือใหม่หัดบีบแมวเลีย
<laughs>
ปกติมือแข็ง กินได้กินไม่ทันเหมือนกัน
อร่อยมากค่ะ หนูชอบค่ะ VS Core บางยี่ห้อนะคะ เชิด ตอนแรกเห็นดีใจเป็นซองๆวิ่งมา พอแกะให้ดมๆ ไม่กิน งงมาก
บางทีอร่อยมากเลยอะแบบแทะซองกันใหญ่เลย
อร่อยค่ะอร่อย
หมดแล้วอะ
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ
หมดแล้ว
พี่กาดกลับไปแล้วค่ะ พี่กาดกลับไปแล้ว พี่กาดกลับไปแล้วค่ะ นั่งเล่นกับมามีเนาะ นี่มามีซื้อของเบบีมาให้เพิ่ม จริงๆคือตัว บีบผ้ากันน้ำลายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ได้จะซื้อเพิ่มแล้วนะคะ แต่ว่าคือเห็นว่ามันแบบเข้ากับชุดอะ ก็เลยซื้อมา เขาบอกว่าชุด Uniqlo แบบใส่ตอนกลางวันดีนะคะ นี่บีบสองอันเลย ใส่แบบสบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบอ่ะซื้อมาไว้หน่อย เพราะว่าที่นุ่นซื้อเสื้อผ้าเด็กมายังมีแค่แบบแขนยาวอยู่เลยอะค่ะ ยังไม่มีแขนสั้นนะคะ ก็เลยไปซื้อแขนสั้นมาเพิ่ม แล้วมันจะมีผ้ารุ่นที่เป็นตาข่ายตาข่ายอะ คือดูดีนะคะ แต่ลายมันแบบไม่ค่อยตรงใจเราเท่าไหร่ แล้วก็เลยยังไม่ซื้อมา ก็ซื้อเป็นแบบ พวกนี้มาก่อน น่ารักเนาะ เนี่ย แล้วใส่คู่กันเป็นแบบนี้ เป็นเสื้อลายนี้ แล้วก็มีบิบนะคะ แล้วก็มีแบบเสื้อลายรถเลยด้วย เป็นแบบลายเดียวกัน แต่นึกว่าถ้าเป็นเสื้อลายรถใส่บิบติดตัดกันแบบนี้น่าจะน่ารักกว่า แล้วอันนี้ก็คือใส่อันนี้เนาะ นี่ก็ใส่ด้วยกันได้แหละ น่ารักดีก็เลยซื้อมา ซื้อจากความน่ารักเป็นหลัก แล้วก็อันนี้เป็นเสื้อสีฟ้า นี่นะคะ น่ารักมาก แล้วราคาน่ารักด้วยอ่ะ เสื้อตัวหนึ่งแบบว่า 290 บาทค่ะ แต่ว่าไซส์อะมันคือ 60 เซน แต่เขาบอกว่าเป็น newborn นะคะ เดี๋ยวต้องดูว่าแบบว่าเขา มันตัวใหญ่ไปมากหรือเปล่า ถ้าตัวใหญ่ไปก็เดี๋ยวต้องไปซื้อเพิ่ม คิดว่าน่าจะไปดูแบบตัวจิ๋วๆมาเพิ่มค่ะ เพราะอันเนี้ยคือกางดูแล้วที่เป็น sample size ก็ยังใหญ่อยู่ค่ะ แล้วก็นุ่นมีซื้อแบบไซส์ 70 มาด้วยอันนึง อ๋อไม่มี นุ่นซื้อไซส์ 60 มาหมดเลย ตอนแรกอันนี้จะซื้อไซส์ 70 คิดไปคิดมาแบบ 60 ก็ใหญ่แล้วอะ เดี๋ยวแบบไม่มีชุดเล็กๆเท่าไหร่นะคะ กลัวซักไม่ทัน น่ารักมาก